ตอนนี้ผมก็มาถึงบ่อเดอะทีแล้วนะครับ เป็นบ่อกระพงบุฟเฟ่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมตกปลากันนิดนึง ก็จะเป็นแมตช์ที่จัดกันขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับบ่อเดอะที บ้านไผ่ขอนแก่น วันนี้ก็ถ้า พี่ๆน้องๆที่อยาก จะมาร่วมกิจกรรมตกปลา เราก็จะมีเส้นทาง ทั้งสองเส้นทางนะครับ ถ้า น้าๆท่านใดที่มาจากทางฝั่งขอนแก่น ก็มาถึงก็ให้สังเกตขวามือนะครับ จะมีบิ๊กซีแล้วก็โกลบอลอยู่ แล้วก็ จะมีทางแยกเลี้ยวซ้ายที่จะไปบอระบือแล้วก็มหาสารคาม ตรงเข้ามาเรื่อยๆประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมาเจอ เส้นทางยูเทิร์นแล้วก็ยูเทิร์นเข้ามา ตามคลิปนี้ได้เลย ส่วน ท่านที่มาจาก ทางจังหวัดโคราชหรือมาทางอำเภอเมืองพลก็ให้เลี้ยวขวา แล้วก็มาตาม คลิปนี้ได้อีกเช่นกัน ตอนนี้ก็จะได้เวลาตกปลาแล้ว เดี๋ยวผมขอไปร่วมกิจกรรมก่อนนะครับ เพื่อนๆ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปตกปลาก่อน
วันนี้นะฮะก็อยู่กันที่บ่อเดอะทีนะครับวันนี้เป็นแมตช์200 กิโลนะฮะปลาก็200 ตัว วันนี้ปลามาจาก8 ริ้ว รับรองว่าเนื้อปลาดีแน่นอนนะครับ บ่อเดอะทีเนี้ยตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่นะฮะตำบลหนองน้ำใส นะครับท่านใดที่แวะเวียนผ่านมาก็อยากมาตกปลากระพงอีสานก็สามารถแวะมาได้บ่อกระพงเดอะทีก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณ2 ไร่นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถตีข้ามฝั่งได้ไล่ปลาง่ายนะครับระดับน้ำก็พอดี 1.5 เมตรถึง 2 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะช่วงเช้า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว่าน้ำจะเดือดไหมปลา8 ริ้วนะฮะโอเคเดี๋ยวติดตามชมกันด้วยนะครับผม
บ่อตกปลากระพงที่อำเภอบ้านไผ่นะครับ วันนี้ลงปลา 200 กิโลครับ ปลาซิงนะครับ มาลองดูว่าวันนี้ทุกคน 25 ท่านใครจะหมานใครจะเป็น Man of the Match นะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ ก็ สนุกสนานกันไปนะครับ ทั้งทีมงาน หนองคาย แล้วก็พรรคพวกเรากับทางนับเพิ่มเข้ามานกรเข้ามาวันนี้ก็สนุกกันไปปลาขึ้นดีมาก ประมาณกี่ตัวนะวันนี้ 170 180 นะครับ วันนี้มันมากครับโอ้โหปลาขึ้นวันนี้บ่าย 3ผมเหนื่อยแล้วมันร้อนด้วย พวกเราเลยขึ้นมานั่งกินนั่งพักผ่อนกันแต่ส่วนหนึ่งก็ยังตกอยู่นะครับทางนู้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับบ่อเดอะทีนะครับสำหรับใครที่ชอบกระพงเปลี่ยนบรรยากาศช่วงนี้ลมแรงพายุเข้า มาเลยครับ นั่งสบายๆตกกันครับ บรรยากาศเหมือนพี่เป็นน้องที่ The T Fishing Club ครับ
นี่นะฮะผลประกอบการวันนี้ที่บ่อเดอะทีดูปลานะดูปลานี่ปลากระพง10 ตัวนะฮะช่วงเช้า คือจะบอกว่ามันเดือดแบบ ทีเดียวหมดบ่อ <laughs> ไม่เหลือปลาให้เก็บเลยคือได้ปลา10 ตัวนี้ตั้งแต่8 โมงจนถึง9 โมงครึ่งนะตอนบ่ายประมาณหลักหน่วยสัก 4-5 ตัวไป25 คนนะกว่าจะได้ สัก 4-5 ตัว ยากมากนะช่วงบ่ายเพราะว่าปลามันขึ้นปลาพร้อมปลาแข็งแรงมาก ที่สำคัญนะดูสวยทุกตัวเลยปลาเนี่ยนี่แป๊บเดียว10 ตัว200 ตัว200 กิโลหมดภายในชั่วโมงครึ่ง คือแบบไม่กินไม่ไกลกินอยู่แค่ข้างหน้าเองปลาพร้อมมากนะปลาที่บ่อเดอะที นะคนไหนนะที่แวะเวียนผ่านบ้านไผ่ขอนแก่นเนี่ยแล้ว ไม่มีที่ตก มาที่บ่อเดอะทีได้นะครับพร้อมปลาเนี่ยแข็งแรง